เดี๋ยวดูว่ากล้องจะจับไปที่โรนัลโดอาจจะไกลไปหน่อยแต่ว่าฟรีคิก ทัวร์นาเมนต์ยูโรคราวนี้ฟรีคิกแบบ สวยๆยังไม่มี
ยังไม่เห็นนะฮะ
หนักไปทางทำเข้าประตูตัวเองกันเยอะ
ใช่ครับ แต่เจ้าตัวก็มารอแล้วนะครับ เอาละครับไกลสักนิดนึง จะมี อะไรสวยๆเห็นหรือเปล่าครับฟรีคิกของโรนัลโดตรงนี้
นี่ครับ
โรนัลโดย่องกันมาแล้วซัดลูกเดียว ตายแล้วครับเกมนี้อะไรกันครับเนี่ย 3-3 โรนัลโดแฮตทริกครับ
192 คนเอาไม่อยู่ โอ้โห โอ้โห เดคีอาโดน3 เม็ดนะครับจำไม่ได้แล้วครับว่าทำไมเดคีอาโดน3ลูกในเกมเดียวคือเมื่อไหร่ครับ
โอ้ใครหลับอยู่ปลุกมาด่วนครับ
โอ้โห
ทันหรือเปล่าเนี่ย
ทันเถอะจบนี้มีไฮไลท์ โอ้โห192 คนเอาไม่อยู่ โอ้โห ปีเก้กับทางด้านของบุสเกตครับเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหบ้าไปแล้วครับยิงขนาดนี้ โอ้โหยิงอ้อมกำแพงแล้วเนี่ยครับเห็นเลยครับ เป็นกอล์ฟก็บอกลมหอบอะครับโอ้โหแต่มุดเสียบใต้คานเข้าสามเหลี่ยมสุดยอดครับคริสเตียโน่โรนัลโด
ต้องให้ครับต้องให้ครับลูกนี้ครับ